และคลิปนี้นะครับก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีมีนนะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีมีนประจำเดือนตุลาคม 2565 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไรก็พิจารณาที่วันเกิดนะหากพวกท่านนะครับเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึง 15 เมษายนนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางผมเองฮะอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับแล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คลัคนากันนะก็อยากจะขอกำลังใจนะครับด้วยการกดไลค์นะกดถูกใจนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมกันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับชาวลัคนาราศีมีนเรามาดูเรื่องของหน้าที่การงานกันก่อนเลยนะครับเราไปสังเกตกันที่ดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวและยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือเจ้าเรือนหน้าที่การงานของตนเองนั่นเองนะครับณชั่วโมงนี้นะในเดือนนี้ในปีนี้ต้องบอกว่าในปีนี้ซะด้วยซ้ำเพราะว่าดาวพฤหัสเวลาเขาสถิตอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาสถิตนานเป็นปีเลยนะดาวพฤหัสครับไปอยู่ที่ภพเรือนตนุนะหรือเป็นการทับลัคนาของตนเองนั่นเองนะนั่นหมายความว่าในปี 2565 ครับจะเป็นปีที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องและมีความเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับผมมันจะไม่ได้แบบว่าหนักๆเหนื่อยๆเหมือนปีที่แล้วนะทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ <laughs> จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างยากนะครับพอเข้ามาในปี 2565 เป็นต้นมาเนี่ยหลังจากที่ดาว พฤหัสเนี่ยมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมีนนะก็จะทำให้ตัวเองนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างมากนะการคาดหวังใดๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามสเต็ปตามขั้นตอนที่ท่านได้วางแผนไว้นั่นเองนะครับ ในเดือนนี้ครับดาวพฤหัสเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่นะไปเล็งกับดาวอาทิตย์ ดาวพุธและก็ดาวศุกร์ด้วยนะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนินะหากเรื่องราวในเดือนนี้มันจะแซบตรงไหนแซบตรงที่ดาวพุธนี่แหละนะครับเพราะว่าดาวพุธเองน่ะในเดือนนี้เนี่ยได้ครอง2ตำแหน่งพร้อมๆกันนะก็ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องและยังครองตำแหน่งมหาอุดหรือตำแหน่งอุดนะคำว่ามหาอุดหรืออุดตรงนี้ครับก็จะหมายความว่ามีมากมีเหลือเฟือนะมีแบบว่าล้นเหลือมีมากมายแบบมหาศาลนะครับและนอกจากนั้นครับดาว พฤหัสเนี่ยก็ยังไปเล็งกับดาวศุกร์อีกด้วยนะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจอ่อนกำลังลงนะครับผมดังนั้นครับนะ ทั้ง3ดวงเนี่ยเขาอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิในเรื่องของหน้าที่การงานภพเรือนปัตตนิเนี่ยจะหมายถึงลูกค้าหุ้นส่วนผู้ที่ท่านต้องทำการติดต่อประสานงานนะไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับดังนั้นครับชาวลัคนาราศีมีนนะก็จะขอพูดในกรณีผู้ที่ทำงานประจำงานราชการไปพร้อมๆกับผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเองนะเพราะจะมีความลักษณะคล้ายคลึงและใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากนะเรียกว่า 90-100% กันเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูผลกันที่เมื่อดาวพฤหัสครับมาเล็งกับดาวอาทิตย์ก่อนนะเมื่อดาวพฤหัสมาเล็งกับดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริอริตรงนี้แปลว่าอุปสรรคนะครับในชั่วโมงนี้ฮะในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่17ตุลาคมนะตัวท่านเองครับจะมองเห็นข้อผิดพลาดบางอย่างจะมองเห็นอุปสรรคบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะแต่มันไม่ได้ทำให้ท่านท้อเลยท่านกลับสนุกกับเรื่องจะต้องไปแก้ไขหรือแก้ปัญหาในจุดนั้นนะครับซึ่งปัญหาตรงนี้ครับอยู่ๆมันจะพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีไม่ใช่สิผมพูดผิดต้องบอกว่ามันพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นรวยต่างหากถึงจะพูดถูกนะครับเพราะว่านะ มันจะมีแบบว่าตัวท่านได้วางแผนระบบใหม่เอ้ยฉันเคยมีปัญหาตรงนี้นะหากฉันทำอย่างนี้ต่อเนื่องต่อยอดต่อไปเรื่อยๆฉันก็จะมีความเสียหายต่อไปดังนั้นฉันต้องวางแผนใหม่คิดใหม่ ก็จะไปเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสและไอ้สิ่งที่ท่านคิดไว้ฉันน่าจะได้ผลตอบแทนประมาณ100บาทสมมุตินะฉันน่าจะได้ผลตอบแทนประมาณ100บาทแต่เอาเข้าจริงๆเมื่อท่านได้วางแผนและแก้ไขปัญหาเหล่านั้นพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเหล่านั้นท่านจะได้เป็น200 300มากกว่าเป็น2เท่า3เท่านะครับดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องกลัวกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นเพราะอุปสรรคที่มันเข้ามาณชั่วโมงนี้ครับมันจะกลายเป็นทรัพย์เข้าสู่ตัวท่านนะครับคำว่าอริตรงนี้ครับนอกจากอุปสรรคแล้วเนี่ยก็ยังจะหมายถึงเรื่องของ ผู้ที่ไม่หวังดีนะหรือคนที่ไม่ถูกชะตาในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ถ้าผู้ประกอบธุรกิจของตนเองเนี่ยก็จะหมายถึงคนที่เขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งทางด้านธุรกิจนะว่าเขาคิดยังไงเขานำหน้าเราไปขนาดไหนแล้วเขาใส่ความอะไรเราหรือเปล่าตรงนี้มันมีผลกระทบมาถึงตัวท่านแต่ท่านก็ไม่ได้ไปโต้แย้งหรือไปทะเลาะอะไรกับเขานะครับท่านเพียงแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะหาช่องว่างหาโอกาสอุดรูรั่วของตัวเองด้วยสติปัญญาด้วยการวางแผนกลยุทธ์ของท่านเองจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเอาชนะเหล่าศัตรูเหล่า ผู้ไม่หวังดีเหล่านี้ได้โดยง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจของตัวเองก็ตามนะครับ ต่อไปครับต่อไปนะเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยมาเล็งกับดาวพุธนะครับซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนินะเราไปโฟกัสกันที่ เจ้าเรือนปัตตนิก่อนเลยนะครับในจุดนี้ครับจะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้วางแผนกลยุทธ์นะในการติดต่อประสานงานหรือการ brainstorm ระดมพลังสมองระหว่างตัวท่านนะครับกับลูกค้ากับหุ้นส่วนหรือกับซัพพลายเออร์หรือผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานของท่านนะไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือจะเป็นนักธุรกิจหรือจะเป็นค้าขายธุรกิจก็ตามนะครับการที่ได้วางแผนกลยุทธ์อะไรใหม่ๆนะชั่วโมงนี้เนี่ยมันจะเป็นฐานกำลังทำให้ท่านนะพบเจอโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลนะที่เป็นมหาศาลได้โอกาสดีๆได้อย่างมหาศาลเพราะว่าดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นอุดนั่นเองคำว่าอุดก็คือ รายรับที่ได้อย่างมหาศาลนะครับนอกจากนั้นครับดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วย นั่นหมายความว่ารายได้หรือโอกาสดีๆเนี่ยมันไม่ได้มาครั้งเดียวแล้วจบนะมันมีการพัฒนาต่อเนื่องต่อยอดไปเรื่อยๆหากินกันแบบอีกยาวๆไกลๆนะครับเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยมันจะเหนื่อยหน่อยนะต้องวางแผนอะไรหน่อยต้องวางแผนกลยุทธ์หน่อยช่างมันนะครับเพราะว่ายังไงซะโอกาสประสบความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ก็คือความแซ่บเวอร์ของดาวพุธที่ไปชนกับไปเล็งกับดาวพฤหัสนะฮะไปดูอีกตัวหนึ่งครับเมื่อดาวพฤหัสไปเล็งกับดาวศุกร์นะต่อให้ดาวศุกร์นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตำแหน่งเป็นนิดก็คืออ่อนค่าอ่อนกำลังลงเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยดวงดาวดวงอื่นๆมันเดินดีอยู่นะมันอาจจะมีข้อบกพร่องของดาวศุกร์ณเดือนนี้อยู่บ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรช่างมันข้อบกพร่องต่างๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องดีนะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยบอกว่ามันจะพลิกสถานการณ์จากเรื่องบกพร่องให้กลายเป็นเรื่องที่ดีจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะครับนะจะเปลี่ยนจากเรื่องเลวร้ายให้ เลวร้ายให้กลายเป็นร่ำรวยได้เลยนะครับ ดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและสหัชชะนะครับคำว่ามรณะตรงนี้ก็ไม่ได้แปลว่าตายนะจ๊ะมรณะตรงนี้หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันครับเป็นไปได้ว่าณชั่วโมงนี้ครับตัวท่านเองเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงคนที่ท่านติดต่อประสานงานทางด้านหน้าที่การงานหรือธุรกิจของท่านนะครับผมเปลี่ยนซัพพลายเออร์ใหม่เปลี่ยนผู้ร่วมงานใหม่เปลี่ยนสังคมใหม่ในเรื่องของหน้าที่การงานเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงมันย่อมจะต้องมีเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยจากการต้องเรียนรู้กับกระบวนการสังคมใหม่ๆอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะแน่นอนว่าสังคมเก่ามันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วต้องมีสังคมใหม่เพื่อพัฒนาโอกาสของตัวเองเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับนอกจากนั้นครับนะคำว่ามรณะตรงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของมรดกก็เป็นได้นะครับเป็นไปได้ว่าตัวท่านอาจจะได้รับงานรับโปรเจกต์นะต่อเนื่องมาจากคนอื่นนะคือที่เขาไปทำเสียหายไว้หรือเขาทำไม่สำเร็จนะแล้วตัวท่านก็จะต้องไปได้รับโปรเจกต์ตรงนี้แทนที่คนอื่นทำให้มันสำเร็จแล้วก็ทำให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะมันเหมือนกลายเป็นเวทีทำให้ท่านเนี่ยโชว์ศักยภาพของตัวเองครับนะว่างานที่มันยากมันหนักมันเหนื่อยแค่ไหนมาเจอวิธีการกลยุทธ์ของฉันทุกอย่างมันจะสำเร็จไปได้ด้วยดีและมันจะกลายเป็นชื่อเสียงติดตัวท่านครับทำให้ท่านเนี่ยเอาชื่อเสียงตัวนี้ไปทำมาหากินนะไปทำงานต่างๆก็จะได้รับแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะนี่ก็เป็นผลของดาวศุกร์ที่มันอ่อนกำลังและเราก็จะเปลี่ยนไอสิ่งที่มันอ่อนกำลังเนี่ยให้กลายเป็นทรัพย์ของตัวเรานั่นเองนะครับอ่ะโอเค ผู้ที่ทำงานประจำไปแล้วเนาะผู้ที่ทำธุรกิจของตัวเองไปแล้วสำหรับผู้ที่ว่างงานครับนะสำหรับผู้ที่ว่างงานในเดือนนี้เองฮะเดี๋ยวผมขอเช็คอีกนิดนึงนะ ในเดือนนี้เองครับในเรื่องของการแสวงหาการงานนะถือว่าเรื่อยๆนะครับยังไม่มีงานอะไรที่มันโดดเด่นแต่ก็ไม่มีอะไรที่มันเสียหายนะครับทางที่ดีนะหากว่าท่านจำเป็นจะต้องมีงานมีเงินเพื่อดำรงชีวิตเนี่ยแนะนำว่าให้ท่านรับจ็อบเล็กจ็อบน้อยไปก่อนในเดือนนี้เนี่ยหรือจะเป็นลักษณะไปศึกษาหาข้อมูลนะไปศึกษาไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรียนรู้สื่อเทคโนโลยีไปเรียนรู้เรื่องของการใช้ภาษาอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อทำให้ท่านมีโอกาสได้มารับงานใหม่ในเดือนถัดๆไปที่มีคุณภาพมากกว่าแบบนี้ดีกว่านะครับเดือนนี้ประทังชีวิตแบบเล็กๆไปน้อยไปก่อนนะสำหรับผู้ที่วางแผนคิดจะเปลี่ยนงานนะครับอย่าพึ่งนะจ๊ะใจเย็นๆนะครับที่ผ่านมามันอาจจะหนักมันอาจจะเหนื่อยจากคนรอบข้างนะแต่ตัวท่านกำลังจะได้รับโบนัสพิเศษแล้วก็จะกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรก้าวหน้าไปในทางที่โตขึ้นนะครับดังนั้นเรื่องของการที่จะเปลี่ยนงานใหม่นะชั่วโมงเนี่ยชะลอไว้นิดนึงให้อยู่กับงานเดิมให้อยู่กับฐานเดิมไว้ก่อนแล้วค่อยไปเล็งโอกาสดีๆในเดือนถัดๆไปจะดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเรื่องการงานไปละเราไปดูเรื่องของการเงินกันนะครับผมขอโทษนะครับ <coughs> เรื่องของการเงินนะเรื่องของการเงินเราไปดูที่ดาวดวงไหนล่ะแป๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงนะ <laughs> เรื่องของการเงินครับเราไปดูกันที่ดาวอังคารนะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะครับคำว่าสุภะตรงนี้เนี่ยก็มีได้หลากหลายความหมายนะเป็นทั้งเรื่องของผู้ใหญ่เป็นทั้งเรื่องของการเดินทางเป็นทั้งเรื่องของความสุขที่เข้ามาและแอบพูดถึงโชคลาภก้อนโตได้ด้วยต้องใช้คำว่าแอบพูดนะเพราะมันจะต้องมีปฏิกิริยาจากดาวดวงอื่นด้วยนะครับอ่ะณจุดนี้ครับเรามาดูการที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ที่ภพเรือนพันธุนะตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ครับดาวอังคารเนี่ยก็ไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนพันธุนะก็จะส่งเสริมทำให้ท่านเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีรายได้นะที่มาจากครอบครัวคอยสนับสนุนหรือครอบครัวของท่านเนี่ยกำลังเล็งกำลังมองหาโอกาสพิเศษทางด้านการเงินให้กับตัวท่านอยู่ก็เป็นได้เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนแบบลับๆนะหรือเป็นจ็อบเสริมที่ทำกับครอบครัวก็เป็นได้นะครับณขณะเดียวกันครับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะได้ทำมุมเนี่ยโยกกับ ดาวอังคารนะครับคำว่าวินาศตรงนี้ให้มองเป็นเรื่องของแง่ดีก่อนคำว่าวินาศตรงนี้แปลว่าเรื่องลับๆนะครับเป็นเรื่องของจ็อบเสริมเป็นเรื่องของงานฟรีแลนซ์งานอิสระนะหากชาวลัคนาราศีมีนท่านใดครับที่มีจ็อบเสริมนะที่ทำร่วมกับครอบครัวนะตรงนี้บอกได้เลยว่าตัวท่านจะมีเงินที่มาสนับสนุนแบบอย่างดีอย่างเต็มที่เลยนะเป็นการเงินที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าสนุกสนานรู้สึกสบายอกสบายใจนะครับส่วนรายจ่ายครับรายจ่ายก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลบ้านที่อยู่อาศัยนะเป็นเรื่องปกตินะอาจจะมีเยอะหน่อยช่วงนี้แบบมีเงินเยอะก็แบบว่าดูแลเยอะหน่อยซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาบ้านก็เป็นได้เช่นกันแต่ท้ายที่สุดการที่ท่านซื้ออะไรเข้ามาในบ้านมันล้วนแล้วแต่จะก่อเกิดผลประโยชน์เอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้กับตัวท่านทำให้ตัวท่านเกิดความสบายแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงไปทำงานไปแสวงหาทรัพย์ในมุมอื่นๆอีกต่อไปนะครับณชั่วโมงนี้ครับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังไม่มีจ็อบเสริมนะยังทันนะยังทันนะคุยกับพี่น้องที่อยู่ในบ้านของท่านคุยกับพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านของท่านนะมาทำจ็อบเสริมมุมนั้นมุมนี้ขายออนไลน์ไหมหรืออะไรไหมจะเป็นที่มาของกำลังทรัพย์นะแล้วมันก็จะทำให้ท่านมีรายได้ตลอดปีกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะอันนี้คือเรื่องของการเงินนะการเงินหนักๆไม่มีนะครับไม่มีเรื่องอะไรที่จะเสียหายหนักๆนะมีแค่เรื่องของที่ต้องใช้จ่ายปกติทั่วๆไปนะครับผม โอเคนะเรื่องของการเงินไปแล้วเราไปดูกันที่เรื่องของโชคลาภนะจ๊ะโชคลาภเราไปดูกันที่ดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคำว่าลาภะก็คือโชคลาภและความสำเร็จนั่นเองนะครับดาวเสาร์ครับก็ไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนลาภะแล้วก็สถิตมานานแล้วด้วยแล้วก็จะสถิตต่อไปอีกเป็นปีเลยนะนั่นหมายความว่าเป็นช่วงปีของชาวลัคนาราศีมีนครับที่มีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จนะหยิบจับอะไรเนี่ยล้วนแล้วแต่สำเร็จได้โดยง่ายมันเหมือนมีโชคลาภมาคอยสนับสนุนนะหากเป็นเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับผมทั้งนั้นทั้งนี้ครับนะให้ตัวท่านเนี่ยสังเกตตัวเลขใดๆก็ตามที่เห็นได้ชัดจากเรื่องของหน้าที่การงานของท่านนะอย่างเช่นรถประจำตำแหน่งบัตรพนักงานมีตัวเลขอะไรหรือเปล่าหรือตัวเลขอะไรที่ท่านไปสะดุดในที่ทำงานน่ะตัวเลขตรงนั้นมันจะกลายเป็นตัวเลขโชคลาภให้กับท่านนะครับแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะมีโอกาสได้โชคลาภตรงนี้ด้วยนะ ในจุดนี้ครับก็อยากจะแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับได้มีโอกาสได้ทำบุญนะ มีอยู่3อย่างก็คือมีศีลมีทานมีสมาธิเป็นการปฏิบัติทำบุญทั่วๆไปนะครับศีลก็คือศีล5การทำทานก็คือการทำทานร่วมกับพุทธศาสนานะครับแล้วก็หมั่นฝึกสมาธิไปด้วยนะหากใครยังฝึกสมาธิไม่เป็นนะก็แนะนำให้ฟังเทศน์ฟังธรรมไปนะครับหรือไปพบกับครูบาอาจารย์ที่เขาสามารถสอนสมาธิได้นะมันจะกลั่นกรองทำให้บุญกุศลที่ท่านทำมาครับมันแปลผลไปเป็นเรื่องของโชคลาภทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นนะหยิบจับอะไรมันกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะขาดเรื่องอะไรไปจ๊ะขาดเรื่องของความรักจ้ะนะ <laughs> ความรักของชาวลัคนาราศีมีนเราไปดูกันที่ดาวพุธนะครับอย่างที่บอกครับนะว่าดาวพุธในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่แข็งแรงที่สุดเลยเพราะได้ครองทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดในวาระเดียวกันนะและดาวพุธก็ยังไปอยู่ร่วมกับดาวดีๆอย่างดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ด้วยต่อให้ดาวศุกร์เนี่ยอ่อนกำลังลงไปบ้างแต่เมื่อผสมปนเปดวงดาวรวมกันแล้วเนี่ยมันมีแต่เรื่องดีๆนะแถมมันยังมีเรื่องของ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของตัวเองเนี่ยมันเล็งด้วยนะมันก็จะทำให้แบบหน้าที่การงานเรื่องของความรักเนี่ยทุกอย่างมันผสมผสานกันไปได้ด้วยดีนะครับเรามาให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของความรักตรงนี้กันสักนิดนึงนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับในชั่วโมงนี้เนี่ยตัวท่านเองเนี่ยอาจจะกำลังวางแผนหรือคิดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคู่ครองของท่านนะบอกอาจจะไปแนะนำเขานะเธอลองไปทำแบบนั้นแบบนี้สิแล้วมันก็จะมี สิ่งดีๆตามมาหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในบ้านที่มันแบบว่าเรามีนิสัยอย่างนึงเขามีนิสัยอย่างนึงมันจะมีโอกาสได้ปรับจูนทัศนคติกันครับและทุกอย่างเนี่ยมันจะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะ ในขณะเดียวกันครับ ดาวพุธเนี่ยที่บอกว่าแข็งแรงที่สุดเนี่ยไปชนกับดาวศุกร์นะ คู่นี้เป็นคู่มหาทรัพย์ มหาเสน่ห์ เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่สูงมาก รวมถึงว่าคู่รักคู่ครองของท่านด้วยก็จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่สูงมากเช่นกัน ปัญหาจากดาวศุกร์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะ ก็คืออาจจะมีอารมณ์หึงหวงนะจาก สังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก <laughs> แฟนเรามัวแต่ไปเล่น TikTok แฟนเรามัวแต่ไปเล่น โซเชียลต่างๆ ก็มีหึงหวงกันบ้างแต่หอมปากหอมคอครับ มีดราม่ากันเล็กๆน้อยๆนะ แต่เมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกันปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ได้นอกใจหรอกแค่โปรยเสน่ห์ไปวันๆ ตัวท่านเองก็ตัวโปรยเสน่ห์เหมือนกันไม่ใช่น้อยนะจ๊ะไม่ไปโทษเขานะจ๊ะ แต่นั่นแหละชีวิตคู่มันเรื่องมันมีหึงหวงกันบ้างเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่งั้นเขาจะเรียกชีวิตคู่หรือจ๊ะนะและเสน่ห์ตรงนี้ครับหากท่านรู้ว่าเฮ้ยแฟนเราเสน่ห์ดีตรงนี้เอาเสน่ห์ตรงนี้ไปทำมาค้าขายดีไหมบางทีเนี่ยไอ้ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่เราเอาไปขายนั้นลูกค้าอาจจะไม่สนใจแต่เขาอยากจะซื้อเพราะว่าท่านเป็นคนขายหรือแฟนท่านเป็นคนขายก็เป็นได้นะดังนั้นครับคุยกันดีๆใช้เสน่ห์ไปทางที่ดีมันเกิดผลประโยชน์ทางด้านการเงินผลประโยชน์ทางด้านโอกาสต่างๆมาเป็นอย่างดีนะครับผม อ่ะโอเคเราไปต่อกันที่คนโสดนะจ๊ะคนโสดไปดูที่ดาวไหนล่ะนะ โอเคในเดือนนี้นะครับในเรื่องของคนโสดเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเด่นชัดมีความโดดเด่นสักเท่าไหร่นะแต่ด้วยตัวของท่านเองครับเนื้อตัวกำลังหอมเลยมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะโดยเฉพาะคนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ตอนนี้ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าผิดหวังกับคนที่คบหาบนโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ประมาณนึงในสังคมของท่านที่กำลังคุยกันมันไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างนี้นะมันเลยทำให้ท่านเบรกสถานการณ์ฉันยังไม่อยากจะสละโสดณชั่วโมงนี้นะครับรวมไปถึงตัวท่านเองเนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานมันกำลังมาเด่นเรื่องของการเงินเนี่ยท่านก็อยากจะไปคว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตตรงนั้นจึงไม่มีเวลาให้กับความรักมากมายขนาดนั้นนะครับดังนั้นท่านจะไม่สละโสดณเดือนนี้ไม่เป็นไรจ้ะโอกาสหน้าป้ายหน้ายังมีนะจ๊ะตอนนี้เอาเงินก่อนนะจ๊ะตอนนี้เอาความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตตัวเองก่อนดีกว่านะจ๊ะ อ่ะโอเคชาวลัคนาราศีมีนก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมตกหล่นอะไรไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะปึ๊บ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  ถ้ามันจะโดดเด่นที่สุดแต่ผมขอพูดย้ำละกันนะก็คือเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนี่แหละครับที่มันโดดเด่นเป็นอย่างมากนะเสื้อผ้าหน้าผมต้องให้เป๊ะให้ปังแล้วมันไม่ใช่แค่ฮอตคนเดียวคนที่อยู่รอบกายท่านคู่รักคู่ครองบ้านของท่านพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันล้วนแล้วแต่จะเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองอย่างมหาศาลนะดังนั้นท่านต้องดูแลเสน่ห์ตรงนี้ให้ดีครับเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะต้องปังคำพูดให้ดีคำพูดให้ถึงใจ งดดราม่านะจ๊ะงดดราม่าเอาความจริงมาพูดเอาคำพูดจ๊ะจ๊ะจ๋าๆมาใช้หน่อยเป็นใช้ได้เพราะว่าคำพูดตรงนี้จะเป็นทรัพย์แบบมหาศาลนะครับใครที่บอกว่าอุ๊ยฉันพูดไม่เป็นฉันแบบว่าวางตัวไม่เป็นอันนี้คุณไปเรียนเพิ่มได้นะคุณไปดูที่บนโซเชียลต่างๆเขามีคอร์สการพูดอะไรนั่นนู่นนี่มันแล้วแต่จะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวท่านและเพื่อที่ท่านจะเอาไปทำมาหากินต่อเอาไปเรียกทรัพย์ต่อเอาไปมัดใจคู่รักคู่ครองต่อก็เป็นได้นะจ๊ะ